สวัสดีครับผมนะครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม พ้อกันอีกแล้วนะครับผม กับเกียรติสกลนะครับ เกียรติสกลคนสว่างนะครับเนาะ มาตกปลากดกันนะครับผม นะครับ มาหมายเก่านะครับเนาะ หลังจาก 2-3 มื้อนั้นบ่ได้มาเพราะว่าน้ำขึ้นหลายนะครับเพื่อนๆ <coughs> น้ำขึ้นหลายนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนมาแล้วนะครับเนาะ ผมเห็นรถเครื่องคันหนึ่ง ซาเล้งอีกคันหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ของไผนะครับ ปลาเข้าบ่เข้าไปเบิ่งกันครับผม โอ้ นะครับ มีอีหลีนะครับเนาะ เป็นจังได เป็นจังได หมานบ่ หมานบ่ เอ้า เข้าบ่ ปลาเข้าบ่ คือเห็นรถสองคันซั่น คือเห็นรถสองคัน รถไปซิใส นะครับ เอาหม่องเก่าที่เดิมนี่แหล้วนะครับเนาะ ตรงนี้แหละนะครับเนาะ ฮะ เรามาซิดอยู่นี่เหรอบ่
มาซิดนี่แหละ แล้วก็ได้ตัวสองสามตัว
เราเลยไปบ่ นี่บ่ปลา
แม่น
โอ้ นะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ
งามอยู่
ตัวงามอยู่นะครับเนาะ
ไม่ ตักกับปลาออก ย่านปลาเนาะ
ตักออก ตักออก
ตักผมรู้ไปยังไง ไม่ได้ตัก
เหงานะครับ มาครับ อาจจะอยู่นะครับตัวนี้ อาจจะอยู่นะครับ มาเบิ่งตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห นะครับ ตัวปลา แม่เจ้า เอาของ นี่นะครับเนาะ <laughs> ครับ ยังไม่ใหญ่นะครับเนาะ ยังไม่ใหญ่แต่ก็ได้อยู่นะครับเนาะ โอ้ ดิ้น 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 เป็นปลากระแยงเนาะครับเนาะ เฮ้ย ปลากดน้อยนะครับเนาะ ปลากดน้อยไม่ใช่ปลากดใหญ่ อุ้ย อีกแล้วครับ โอ้ มีแต่ตัวเล็กๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ตัวไม่ใหญ่ครับ แล้วตัวใหญ่มันไปไหน ว่าไง เงียบ มันจะโดนอยู่นะครับเนาะ จะโดนอยู่นะครับเนาะ แล้วตัวใหญ่ไหม โอ้ โดนอยู่ครับ โดนอยู่นะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับเนาะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ครับ มาเลยครับ โอ้ นะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับเนาะ ครับ กินเหลือเกิน คือมีแต่ลูกมัน พ่อกับแม่มันไปไสเบิด